จะเป็นยังไงเมื่อ Rick Sanchez ต้องผันตัวมาเป็นสุดยอดซามูไรเพื่อปกป้องโชกุนมอร์ตี้ให้รอดพ้นจากสายตาของเหล่านินจาริกที่จ้องจะสังหารเขา งานนี้บอกเลยว่ามีการนองเลือดอย่างแน่นอน ไปพบกับสรุปเรื่องสั้นอนิเมะสุดมันจากแฟรนไชส์นี้กันได้ใน Rick and Morty Anime ตอน Samurai and Shogun โดยในตอนนี้จะเป็นเรื่องสั้นอีกตอนหนึ่งจาก Rick and Morty เวอร์ชันอนิเมะนะครับ ขอเตือนก่อนว่าให้ถอดสมองทิ้งไปได้เลย เพราะมันมีแต่ความบันเทิงล้วนๆ เน้นภาพสวย เน้นสะใจล้วนๆ เอาเป็นว่าเราหยิบมาเล่าขำๆมันๆตามสไตล์ของ Tooney Tunes เพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ บอกเลยว่ามันไม่แพ้กัน และก็ตามธรรมเนียมนะ รบกวนจ่ายค่าผ่านทางให้เรากันมาคนละ1ไลค์ก็พอ แล้วเราไปลุยกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมเรามีแอปดีๆมาแนะนำอย่าง NoxPlayer แพลตฟอร์มเจ๋งๆ ที่จำลองการเล่นเกมมือถือบน PC ที่บอกเลยว่ามีจุดแข็งมากมายให้เราเล่นเกมมือถือได้แบบเต็มอรรถรสสุดๆ โดยเราจะได้เล่นเกมมือถือบนจอ PC ที่ใหญ่กว่าจอสมาร์ทโฟนแถมยังควบคุมทุกอย่างได้ด้วยแป้นพิมพ์กับเมาส์เพื่อความพลิ้วมาพร้อมกับการตั้งค่า FPS ที่ลื่นไหลดันได้ถึง 90 FPS ไปเลย อีกทั้งถ้าเบื่อเกมไหนเนี่ยเราก็ยังเปิดหลายหน้าจอพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ใครสายบอทถูกใจชัวร์แถมเรายังเลือกรุ่นมือถือได้ตามใจอีกด้วยนะใครสนใจ NoxPlayer โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับโหลดได้เฉพาะ Windows เท่านั้นนะ ในคืนวันพระจันทร์สีเลือด กลางทุ่งหญ้าที่แสนสงบบรรยากาศของภาพนั้นเรียกว่าไม่น่าไว้วางใจสุดๆ เราจะได้เห็นซามูไรริกผู้มีหน้าที่อารักขาโชกุนมอร์ตี้ให้ไปถึงจุดหมายอย่างตลอดรอดฟังกำลังรอนแรมไปด้วยกันอยู่ทว่าพวกเขากลับถูกเหล่านินจาริกกระโดดข้ามมิติมาดักหน้าเอาไว้นินจาริกเปิดหมายสารให้ดูว่าตอนนี้เหล่านินจากำลังตามล่าซามูไรริกผู้คิดกบฏอย่างริก WTM 72 ในข้อหาให้การช่วยเหลือโชกุนมอร์ตี้อยู่โดยเหตุผลบางอย่างในตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าทำไมเหล่านินจาริกถึงต้องตามล่าโชกุนมอร์ตี้ที่มีสภาพติงตองแบบนี้ด้วย เรารู้เพียงแค่ว่าจิตวิญญาณของซามูไรที่ไหลเวียนอยู่ในตัวริก WTM 72 นั้นจำเป็นต้องปกป้องโชกุนที่เหลือรอดเพียงคนเดียวอย่างโชกุนมอร์ตี้เอาไว้ให้ได้ แกมันช่างโง่เขลานักซามูไรริกเจ้านั่นมันไม่ใช่มอร์ตี้มันก็แค่ปัญญาอ่อนคนหนึ่งเท่านั้นส่งมันมาให้เราแล้วเราจะอนุญาตให้แกตายแบบ ยังไม่สิ้นเสียงพูดของหัวหน้านินจาซามูไรริกก็ปลีเข้ามาด้วยความรวดเร็วพร้อมตวัดดาบคาตานะสุดคมไปที่มือของนินจาริกที่ถือหมายจับอยู่จนขาดวินเลือดพุ่งเต็มจอทันทีแล้วหลังจากนั้นการต่อสู้สุดเดือดก็ได้เริ่มต้นขึ้นตาต่อตาฟันต่อฟันและดาบต่อดาบส่วนที่คมที่สุดของดาบนินจาและดาบซามูไรฟาดฟันกันดังไปทั่วป่าที่เงียบสงบแต่แม้ว่านินจาริกจะยกพลกันมาเป็น10คนก็ไม่สามารถปราดาบกับสุดยอดซามูไรอย่างริก WTM 72 ได้เลยบ่งบอกว่าวิถีซามูไรที่เด่นเรื่องการต่อสู้ซึ่งหน้านั้นเหนือกว่าวิถีนินจาที่เน้นลอบเร้นเป็นไหนๆและแค่ไม่กี่อึดใจท่ามกลางดวงจันทร์สีเลือดก็เต็มไปด้วยสีแดงฉานจากเลือดนินจาด้วยเช่นกัน นินจาริกส่วนหนึ่งแอบลอบเข้ามาข้างหลังหวังจะฆ่าโชกุนมอร์ตี้ตามวิธีของพวกเขาแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะซามูไรริกได้ติดตั้งเครื่องป้องกันตัวเองอัตโนมัติเอาไว้ที่รถเข็นของโชกุนมอร์ตี้แล้วทำให้นินจาริกที่ลอบเร้นมาโดนตัดขาขาดกันทั่วหน้าขณะที่ด้านของซามูไรริกก็ค่อยๆจัดการนินจาริกไปทีละคนสองคนอย่างเยือกเย็นจนฝ่ายนั้นเกือบจะตายกันหมดแล้วฝั่งนินจาริกจึงต้องใช้ไม้ตายอย่างการเปิดประตูมิติอัญเชิญยักษ์ริกที่ถูกจองจำขึ้นมาหวังจะจัดการเจ้าซามูไรคนนี้ลงให้ได้แต่ก็ผิดคาดแม้จะตัวใหญ่ยักษ์ก็ไม่ขนามือนักรบผู้เลือดเย็นคนนี้ได้เลยซามูไรริกปักฝักดาบลงไปที่พื้นแล้วใช้มันดีดตัวเองขึ้นไปเหนือท้องฟ้าและประทับดาบคาตานะลงไปที่กลางหน้าผากของยักษ์ริกจนเลือดพุ่งดับอนาถทั้งที่เปิดตัวมาอย่างเท่หัวหน้านินจาจึงไม่มีทางเลือกเรียกนินจาริกที่เหลือทั้งหมดมารวมกันที่จุดนี้และใช้ระเบิดควันพิษระดมปาใส่ทั้งซามูไรริกและโชกุนมอร์ตี้จนทั้งคู่เกิดภาพหลอนล่องลอยไปในโลกของมูนเมนแบบเดียวกับที่เจ้าตดสิงมอร์ตี้ในตอนที่2ของซีซั่นที่2นั่นเองโดยในภวังค์นั้นโชกุนมอร์ตี้หัวเราะร่าด้วยความสุขส่วนด้านซามูไรริกก็ตกอยู่ในภวังค์อยู่ขนาดหนึ่งเหมือนกันแต่ด้วยจิตใจที่สงบนิ่งและเยือกเย็นของซามูไรเขาก็กลับมาได้อย่างรวดเร็วและจัดการสวนกลับเหล่านินจาริกจนเกลี้ยงเหลือเพียงแค่หัวหน้านินจาเพียงคนเดียวเท่านั้น แกเลือกที่จะหนีไปได้นะแต่ทำไมก็จงลิ้มรสคมดาบของนินจาซะทั้งคู่กระโดดขึ้นไปปราดดาบกันท่ามกลางสีแดงฉานของดวงจันทร์ในที่สุดการต่อสู้ครั้งนี้ก็รู้ผลซามูไรริกมีบาดแผลเล็กน้อยที่ไหล่ซ้ายขณะที่หัวหน้านินจานั้นหัวขาดวิ่งออกจากบาร์โดยมีภาพสุดท้ายของช่วงชีวิตเป็นภาพของซามูไรริกและโชกุนมอร์ตี้ที่กำลังจ้องมองเขาอยู่ซามูไรริกสะบัดหน้ากลับและชำระล้างเลือดที่ดาบเก็บใส่ฝักก่อนจะเปิดประตูมิติเตรียมพาโชกุนมอร์ตี้รอนแรไปข้างหน้าอีกครั้งก่อนภาพจะตัดกลับมาอีกครั้งในช่วงที่ซามูไรริกหรือริก WTM 72 เดินทางมาที่รังของพวกนินจาริกเพื่อมาช่วยชีวิตโชกุนมอร์ตี้ที่พลาดท่าถูกจับกุมตัวไปก่อนเราจะได้รู้ความจริงที่ว่าที่นินจาริกต้องการตัวของโชกุนมอร์ตี้นั้นก็เพราะเหล่านินจาพเนจรริกและสหายนินจาอีกมากมายนั้นถูกโชกุนมอร์ตี้หลายคนสั่งเก็บจนมีจำนวนลดลงอย่างน่าใจหายเพราะตามประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นวิถีนินจานั้นมักจะขัดกับวิถีของซามูไรเสมอเพราะนินจามักจะเน้นลอบเร้นเหมือนกับผีส่วนซามูไรจะมีเกียรติกว่าโดยการต่อสู้ซึ่งหน้าเท่านั้นและด้วยวิถีที่ต่างกันนี้มันก็เกิดเป็นสงครามตามล่ากันจนถึงทุกวันนี้และสิ่งเดียวที่จะทำให้เหล่านินจาพอใจนั่นก็คือการฆ่าล้างโชกุนมอร์ตี้ให้เกลี้ยงเพื่อแก้แค้นแทนสหายนินจาที่ถูกฆ่าตายไปนั่นเองโชกุนมอร์ตี้ที่ถูกแขวนอยู่เหนือถังน้ำกรดสีเขียวเอาแต่ร้องหาเกวนโดลินหรือหุ่นยนต์ sex toy อยู่แบบนั้นโดยไม่รู้เรื่องเลยว่าข้างล่างนั่นกำลังจะเกิดการนองเลือดครั้งใหญ่ขึ้นสำหรับฝ่ายนินจาสวมหน้ากาก facehugger กับซามูไรริกพ่อลูกอ่อนเพื่อตัดสินปมปัญหาที่คาราคาซังมานาน บัดนี้ประตูนรกได้เปิดแล้วยมบาลกำลังเตรียมรับแกทั้งคู่ลงไปเบื้องล่างขอให้มีความสุขกับแดนนรกนะเว้ยผู้บัญชาการนินจาริกกล่าวเป็นสัญญาณของการเริ่มฟาดดาบ ด้วยสภาพแวดล้อมและทักษะของเหล่านินจาที่ถูกฝึกฝนมาสู้กับซามูไรเป็นอย่างดีทำให้ซามูไรริกไม่สามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เต็มที่แม้จะทำได้ดีแล้วแต่บุกมาคนเดียวแบบนี้ก็เหมือนเดินเข้ารังเสือชัดๆซามูไรริกถูกเหล่านินจาตรึงแขนเอาไว้และใช้ไฟเผาร่างหวังให้ทุกชิ้นส่วนแหลกเป็นผุยผง แต่ทว่ากลับมีหมวกปริศนาลอยเข้ามาตัดหัวของเหล่านินจาทีละคนเปิดโอกาสให้ซามูไรริกดิ้นหลุดจากพันธนาการได้สำเร็จก่อนที่ซามูไรริกจะหันไปฟันหมวกนั่นจนเปิดช่องว่างเห็นเป็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันและเธอคนนั้นก็คือคุโนอิจิซัมเมอร์นินจาหญิงผู้มากับความเคียดแค้นนั่นเองเธอมาเพื่อตามล่าริก WTM72 ผู้ที่ฆ่าตาของเธอที่มีศักดิ์เป็นสหายนินจาเมื่อตอนที่แล้วและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เธอต้องเอาคืนบ้างก็จะเปิดฉากสู้กับซามูไรริกแบบเอาเป็นเอาตายแต่สุดท้ายซัมเมอร์ก็ไม่สามารถต่อกรกับเพลงดาบของซามูไรริกได้เลยซามูไรผู้เยือกเย็นตัดสินใจไว้ชีวิตเธอเพื่อหวังจะมอบชีวิตใหม่ให้และให้ทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นจงปล่อยความแค้นทิ้งไปแล้วกลายเป็นคนใหม่ซะคุโนอิจิซัมเมอร์ที่ยอมรับความพ่ายแพ้จึงถอยร่นไปปล่อยให้ภารกิจของริก WTM72 ดำเนินต่อไป ซามูไรริกรีบปาดาบไปที่นินจาริกที่กำลังจะปล่อยโชกุนมอร์ตี้ให้ตกถังน้ำกรดได้ทันเวลาแต่ปรากฏว่าพอขึ้นมาช่วยมันกลับเป็นหุ่นปลอมเท่านั้นดูเหมือนซามูไรริกจะเสียท่าซะแล้วเขาถูกลอบฟันจากด้านหลังจนอาการสาหัสและคิดว่าตัวเองคงไม่รอดจากภารกิจนี้แล้วล่ะจึงขอร้องเหล่านินจาให้เขาได้ปลิดชีพตัวเองด้วยวิธีฮาราคิรีตามแบบวิธีของซามูไรที่แท้จริงเถอะซามูไรริกถอดเสื้อออกและใช้มีดสั้นปักเข้าไปที่ท้องของตัวเองและกรีดมันเป็นทางยาวเพื่อควานไส้ออกมาแต่ทว่ามันกลับมีแสงสายฟ้าพวยพุ่งออกมาจากท้องของเขาก่อนเราจะได้รู้ว่าการฮาราคิรีของเหล่าซามูไรนั้นมันไม่ใช่การปลิดชีวิตแต่มันคือการเกิดใหม่ต่างหาก โดยในตัวของมนุษย์ทุกคนจะมีสิ่งที่เรียกว่าไคไหลเวียนอยู่ในตัวอารมณ์ประมาณพลังภายในนั่นแหละครับและการตัดผ่านไคเหล่านั้นเข้าไปด้วยการกรีดท้องจะเป็นการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของคนคนนั้นออกมาซึ่งนั่นแหละคือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เหล่าซามูไรแข็งแกร่งจนน่าเหลือเชื่อในเวลาที่กำลังใกล้ตายซามูไรริกที่อาการปางตายโดยปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาด้วยพลังไคและตอนนี้เขาก็ได้กลายร่างเป็นอัลติเมทซามูไรในนามว่าฮาราคิรีริกไปแล้วเรียบร้อย เขาชักดาบสายฟ้าที่ปักอยู่ที่ท้องออกมาตวัดไปทั่วบริเวณกำราบเหล่านินจาริกที่ยืนขาแข็งตรงหน้าจนเกลี้ยงในชั่วพริบตาและทีเนี้ยก็ถึงคราวตัวบิ๊กเบิ้มของเหล่านินจาสักทีหมอนั่นใช้ดาบพิโก้ริกอันทรงพลังเข้าต่อกรกับฮาราคิรีริกในช่วงที่เปล่งแสงสุดๆ การต่อสู้ครั้งนี้ได้ตัดสินผลแล้วฮาราคิรีริกสามารถเอาชนะเหล่านินจาได้คารังของพวกมันและชิงตัวโชกุนมอร์ตี้กลับมาได้ในที่สุด ท่ามกลางท้องฟ้าช่วงพลบค่ำซามูไรริกที่ใช้พลังเฮือกสุดท้ายไปแล้วก็อยู่ในอาการที่แย่สุดๆแต่ก็ยังฝืนตัวเองเข็นโชกุนมอร์ตี้ไปข้างหน้าโดยข้างทางนั้นเราจะได้เห็นหลุมศพของเหล่ามอร์ตี้มากมายที่ถูกกำจัดไปแล้วมอร์ตี้ส่วนใหญ่ถูกฆ่าตายเหลือเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นหรือบางทีมันอาจจะเหลือแค่โชกุนมอร์ตี้ที่สมองเลอะเลือนคนนี้คนเดียวก็เป็นได้ คุโนอิจิซัมเมอร์ที่รอดมาได้จากการไว้ชีวิตของซามูไรริกก็ได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเธอได้อะไรจากการแก้แค้นบ้างแล้วเราจะได้อะไรจากการพเนจรกันอยู่แบบนี้อย่างนั้นเหรอคำตอบเดียวที่ซามูไรริกมีให้เป็นคำที่มากด้วยความหมายและมันอาจเป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาคงจะคิดถึงก่อนตายอย่างแน่นอน ซามูไรริกเปิดประตูมิติขึ้นอีกครั้งและเข็นโชกุนมอร์ตี้เข้าไปในนั้นพร้อมทิ้งคำตอบไว้ให้ซัมเมอร์ได้ระลึกถึงเป็นครั้งสุดท้ายและคำคำนั้นก็คือ บ้าน แล้วหลังจากนั้นประตูมิติก็ปิดตัวลงเป็นการปิดฉากซามูไรแอนด์โชกุนใน part ที่ 2 ลงนะบัดนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องสั้นอนิเมะของริกกับมอร์ตี้ตอนซามูไรแอนด์โชกุนทั้ง2 part บอกเลยว่าโคตรเดือดใช่ไหมครับส่วนงานภาพเนี่ยก็เรียกว่าสวยมากๆเลยตอนเลือดพุ่งเนี่ยบอกเลยว่าสะใจสุดๆสงสัยตัวละครเป็นความดันโลหิตสูงกันทุกตัวมั้งเนี่ยเลือดพุ่งได้ขนาดนั้น แล้วเราก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดหน่อยมาเล่าให้แฟนๆ Tooney Tunes ฟังด้วยนะครับคือในอนิเมะตอนนี้มันล้อมาจากหนังญี่ปุ่นในตำนานเมื่อปี 80 อย่างเรื่องโชกุนแอสซัสซินหรือในชื่อไทยที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอย่างซามูไรพ่อลูกอ่อนนั่นเองแหละครับคนที่รู้จักเรื่องนี้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมี 30 ขึ้นบ้างเลยนะโดยเรื่องราวของอนิเมะตอนนี้แทบจะถอดแบบมาจากเรื่องซามูไรพ่อลูกอ่อนแบบเป๊ะๆเลยคือตัวเอกเป็นเพชฌฆาตที่ตัดหัวคนมาแล้วนับไม่ถ้วนเพื่อโชกุนแต่กลับถูกหักหลังใส่ร้ายให้กลายเป็นกบฏลูกน้องกับเมียถูกฆ่าตายเหลือเพียงแต่ลูกอ่อนหนึ่งคนเท่านั้นก็เลยต้องหอบลูกไปรับงานทหารรับจ้างประทังชีวิตไปพร้อมปกป้องลูกน้อยจากศัตรูมากหน้าหลายตาที่หมายจะปลิดชีพตระกูลของเขาตลอดการเดินทางเพียงแต่อนิเมะตอนนี้มันเปลี่ยนจากลูกอ่อนเป็นเด็กติงตองคนหนึ่งก็เท่านั้นแหละคือจะบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องซามูไรพ่อลูกอ่อนก็ไม่ผิดนักนะครับเพราะพล็อตเรื่องนั้นน่ะต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องราวที่คลาสสิกมากๆจนทั่วโลกต้องหยิบไปทำใหม่ในเวอร์ชั่นของตัวเองกันเพียบเลยขนาดค่ายดังอย่างดิสนีย์ก็ยังยืมพล็อตนี้ไปสร้างเป็นเดอะแมนดาลอเรียนชาวแมนดาลอร์ทหารรับจ้างฝีมือดีที่จับพลัดจับผลูต้องมาดูแลโกกูเด็กน้อยพรสวรรค์สูงเลยนั่นเองอีกทั้งคุณโยไฮทาดาโนะผู้ให้เสียงพากย์เป็นทั้งซามูไรริกนินจาริกแล้วก็พิกเกิลริกเนี่ยยังเป็นคนเดียวกับที่ให้เสียงเป็นด็อกเตอร์ดูเฟนชเมิร์สในเรื่อง Phineas and Ferb เวอร์ชันญี่ปุ่นด้วยนั่นเองเรียกว่าเอานักพากย์ตัวบิ๊กของญี่ปุ่นมาให้เสียงเลยแหละครับลงทุนไหมล่ะ และสำหรับเจ้าโชกุนมอร์ตี้เนี่ยใครที่เคยเล่นเกม Pocket Morty ก็จะรู้ดีครับว่ามันเป็นร่างพัฒนาขั้นสุดของโรนินมอร์ตี้ครับส่วน Evolution ระดับกลางก็คือซามูไรมอร์ตี้นั่นเองว่าแต่ยังมีคนเล่นเกมนี้อยู่ไหมเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เหงามากๆเหงาจริงๆและก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ครบ 3,000 ไลค์ด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ